เอ้ย พู้นเพิ่นสิโชว์ แทงเปลือกไม้จนอันนี้หมดแล้ว เอาคัน เอาถู คันแรงติ ฮะ เอาอีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ย หน้าคือเมาแท้ คือบ่นอน นอนแล้วก็ลุก ลุกขึ้นลุกลง ผุดขึ้นผุดลง เปลี่ยนหมด สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นั่น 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 อือ สิตอกเฮาเลยบัดนี้ สิแกล้งเฮาอีกแล้ว แกล้งเฮ็ดหยังล่ะวะนั่น เบิ่งตั่ว เบิ่งตั่ว อืม อืม หือ หือ ยกเบิ่ง ยกคักๆเบิ่งขาหั่น อย่าเด้อ อย่าแกล้งเด้อ นั่น นั่น อืม อืม หือ หือ ปาด <laughs> ต่อหน้าเลย ต่อหน้าจอเลย คือคักแท้มิ่ง หึ มาเฮ็ดหน้าบ่สมตดเนาะมิ่งเนาะ หือ อาเมา <laughs> คักอีหลี เด็กน้อยขี้ดื้อ หือ อืม อืม เฮ็ดหยัง หือ หือ เฮ็ดหยัง ไปหาจับอีหยังนั่น ไปหาดมอีหยังนั่น พอแล้วออกมาพี่ เด็กน้อยขี้ดื้อ เด็กน้อยขี้ดื้อ เดี๋ยวสิถูกตีจักหน่อยนี่ ตีก่อนนะ ตีก่อนนะ ย้านบ่ อืม อืม เอาดมเข้าไป เฮ แอะ แอะ แอบบ่ <laughs> ค้ำไปทั่วทีปทั่วแดน อืม เด็กน้อยหน้าเมาๆนี่ คือบ่นอน หือ บ่ยอมนอนเด้อผม เด็กดื้อเนาะครับ จักว่าดมหาหยัง ดมหาหยัง เอาดมเข้าไป ดม ดมกลิ่นก็ยังดี <laughs> ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดี หืม มาแล้ว สิแกล้งเราแล้ว อืม หือ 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 คันครับ ผมคัน เบิ่งหน้าเบิ่ง หน้าเมาเมา ฮะ เอาจกเข้าไป จกเข้าไป ออกบ่ได้แล้วร้องเด้บัดนี้ ย้านบ่ <laughs> เฮ็ดหยัง เอ้ย เออ พู้น เพิ่นสิโชว์ แทงเปลือกไม้จนอันนี้หมดแล้ว นั่น เฮาสิย่างไปก็บ่ได้ เห็นเฮาปึ๊บ แกล้งเฮาโลดพู้น เอาคัน เอาถู คันแรงติ ฮะ เอาอีกแล้ว <laughs> บ่ได้ถือขวดมาเนาะ ยัดเข้ารูดากปึ๊บ ตด ตดแล้วอัดฝาไว้อย่างดี ส่งไปให้แม่แม่เพิ่น <laughs> โอ้ย ถูกใจ มาถูกใจหลายแท้ โอ้ยเนาะ เออ มึงท่า โอ้ย เพิ่นสิไปกินนม โอ้ ไปดึงโซ่แม่เพิ่นพู้น อื้อ อื้อ เอากินกินกินเร็วๆกิน กิน กินก่อน กินก่อน กินก่อนครับ กินก่อน พู้นน่ะ เฮ็ดอิหยังจั่งซั้น นั่น อืม เอากินก่อน กินก่อน เออ นั่น กินนมแน่แม่ กินนมแน่ กินนมแน่ครับ เฮ้อ เฮ้ย เออ กินก่อน กินก่อน ระวังเขี้ยวไปแทงเอานมเขาเด้อ เขาสิตีเอาเด้ เขาเจ็บ เอาให้อิ่ม เออ เอาดูด ดูดคักๆ ก็ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ